มารู้จักลำไส้เมืองหลวงของภูมิคุ้มกัน เมืองหลวงของภูมิคุ้มกันในร่างกายคือระบบลำไส้ รู้ไหมคะ ลำไส้ของเราไม่ได้ทำหน้าที่แค่ย่อยอาหารเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางของระบบภูมิคุ้มกัน ที่ช่วยปกป้องร่างกายของเราจากโรคภัยต่างๆ ลำไส้สำคัญกว่าที่คุณคิดค่ะ ลำไส้เป็นอวัยวะสำคัญในระบบย่อยอาหาร ทำหน้าที่เหมือนเครื่องคัดกรองอาหารชั้นเลิศ หลังจากกระเพาะย่อยอาหารในขั้นต้น ลำไส้จะทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน แร่ธาตุ เกลือแร่ หรือโปรตีน เพื่อนำไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ตั้งแต่พลังงานที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงสารอาหารที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์ ทุกสิ่งเริ่มต้นที่ลำไส้ค่ะ ที่สำคัญที่สุด เซลล์ภูมิคุ้มกันกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายอยู่ที่ลำไส้ ลำไส้จึงเปรียบเสมือนเมืองหลวงที่คอยปกป้องร่างกายจากเชื้อโรคและสารพิษ หรือเป็นศูนย์บัญชาการใหญ่ของกองทัพภูมิคุ้มกัน ที่มีจุลินทรีย์นับล้านตัว เป็นกองทหารชั้นเลิศ คอยปราบปรามเชื้อก่อโรคต่างๆ ที่เข้ามาในร่างกาย และยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกาย ให้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ถ้าลำไส้แข็งแรง ภูมิคุ้มกันของเราก็จะแข็งแรงไปด้วยค่ะ สุขภาพที่ดีจึงเริ่มต้นจากลำไส้ค่ะ ดูแลลำไส้ของคุณให้แข็งแรง และสัมผัสความเปลี่ยนแปลงในตัวคุณเองทุกๆวัน